ถ้าเดินไปอย่างนี้การเมืองแบบนี้มันก็น่าจะไปได้ นะครับมันก็ไปเรื่อยๆนะส่วนกับพลเอกประยุทธ์รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จะพลิกเกมขึ้นมายังไงตอนนี้ถอยนะเพื่ออะไรเดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังนะถอยตอนนี้ก็กำลังจะ เตรียมพร้อมไม่ใช่กำลังจะเตรียมพร้อม รับมือกับม็อบแต่วิธีทำให้ม็อบมันดาวให้ม็อบมันเฟล ก็คือสวสส นะก็ไม่ต้องเข้าทำการประชุม นะเพราะจุดไคลแม็กซ์มันอยู่ที่ว่าครบองค์ประชุมไม่ครบองค์ประชุมประชุมได้หรือไม่ประชุมไม่ได้โหวตได้หรือไม่ได้ ก็หลุดออกมาจากความขัดแย้งพอหลุดออกมาจากความขัดแย้งปัญหาความรุนแรงก็จะไม่เกิดขึ้นนั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว V6 News นะครับวันนี้การเมืองก็สนุกขึ้นมานะ เวลาการเมืองคิดไม่ออกบอกไม่ถูกเนี่ยก็จะหันมาดูผมเป็นสำคัญเลยนะมาคลิกช่อง V6 News มาดูว่าผมแสดงความคิดเห็นกันยังไง การเมืองตอนนี้กำลังสนุกฮะ สนุกตรงที่ไหนวันมูฮัมหมัดนอมาทานะซึ่งเป็นแกนนำอยู่ในภาคใต้นะเคยทำงานให้กับทักษิณชินวัตร มาเป็นประธานรัฐสภานะครับคราวนี้ประเด็นที่น่าสนใจมีคนตั้งคำถามแล้วยังไงต่อไปเนี่ย นะฮะฝั่งซ้ายนะฮะ รองประธานคนที่หนึ่งนะก็เป็นหมอหมาของทางฝั่ง ก้าวไกลนะครับฝั่งขวานะก็เป็นคนของทักษิณนามสกุลเชื้อเมืองพานก็มาจากเพื่อไทยนะเป็นประธานรัฐสภา และเขายืนยันว่าจะมีการโหวต นะครับ นายกรัฐมนตรี2รอบให้กับก้าวไกลไปดูในเชิงปรากฏการณ์กันก่อนนะแล้วก็สู่กระบวนการวิเคราะห์แล้วก็สู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
คนทีมคนทีมคนทีมฝั่งนี้คนทีม คนทีม ฝั่งนี้คนทีมฝั่งนี้
ตอบข้อที่ 2 ก่อนก็มั่นใจนะครับ ส่วนข้อที่ 1 ก็จะนำพระราชดำรัสโดยเฉพาะอย่างยิ่งคำว่าชาติและประชาชนที่ท่านเน้น มาใช้ในการบริหารราชการ
ในประการแรก ผมจะทำหน้าที่ ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเป็นกลาง ทางการเมือง และจะน้อมนำพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่พระราชทาน ให้กับสมาชิกรัฐสภาสมัยที่ 26 เมื่อวานนี้ มาเป็นแนวทางในการปฏิบัติของพวกเราต่อไปครับ ประการที่สอง ผมจะปฏิบัติหน้าที่ด้วยความโปร่งใส สุจริต ตามรัฐธรรมนูญ กฎหมาย และข้อบังคับของสภาทุกประการครับ ประการที่สาม ผมจะกำหนด แนวทาง ร่วมกันกับผู้ที่จะมาทำหน้าที่เป็นรองประธานสภาทั้งสองท่าน ในการพิจารณา ร่าง กฎหมาย ญัตติกระทู้ถาม อย่างเป็นระบบเพื่อเปิดโอกาสให้สมาชิกได้ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มความสามารถและเพื่อประโยชน์ของประชาชน ประการที่สี่ ผมจะให้ความสำคัญ กับการปฏิบัติงานของคณะกรรมาธิการทุกคณะ เพื่อไปแก้ไขบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนของเราในทุกกรณี ประการที่ห้า ผม จะร่วมกับพวกเราเพื่อดำเนินการนโยบายทางด้านต่างประเทศของฝ่ายนิติบัญญัติ โดยมุ่งเน้นความร่วมมือในงานของระบบรัฐสภา เพื่อประโยชน์ในการแลกเปลี่ยนข้อมูล และเพิ่มประสิทธิภาพของฝ่ายนิติบัญญัติ และ ประการสุดท้าย ผม จะทำหน้าที่ ในการกำกับดูแล งานของสถาบันปกเกล้า ให้มีประสิทธิภาพในการส่งเสริมงานของฝ่ายนิติบัญญัติ รวมทั้ง จะสนับสนุนให้สถานีโทรทัศน์ของรัฐสภา สถานีวิทยุของรัฐสภา เป็นสถานีของประชาชน เพื่อที่จะส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยในทุกภาคส่วน ให้มีประสิทธิภาพและยั่งยืนตลอดไปครับ
วันนอหลังจากรับตำแหน่ง นะครับประธานก็บอกว่าจะนำพระดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั้นมาใช้นะครับในขณะที่พิธาลิ้มเจริญรัตน์ก็พูดในเชิงลักษณะเดียวกัน นะหลังจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ย ได้ทรงเสด็จพระดำเนินนะครับมาเปิด การประชุมสภา โดยมากับสมเด็จพระราชินีแต่ที่น่าสนใจคือ การเปิดพระราชพิธีรอบนี้เนี่ยนะครับพิเศษกว่าทุกครั้งก็คือว่ามีการร้องเพลง นะ ร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีนะตั้งแต่เริ่มต้น แล้วก็ตอนจบ ตอนเสร็จพระพิธีก็ร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีและให้เคารพนะปรากฏว่าไม่มีสสคนใด ที่ต้องการแก้ไขมาตรา112ต้องการเปลี่ยนแปลงการปกครองโน่นนี่นั่นต้องการแบ่งแยกดินแดนแม้แต่คนเดียว กล้าชู3นิ้ว แต่ ปรากฏว่าหลังจากการประชุมสภาแล้วเสร็จ นะฮะ ปรากฏว่าก็มีสสของทางฝั่งเพื่อไทยชู3นิ้ว นะฮะ กลางที่ประชุมขณะทำการถ่ายรูป นะบางคนก็ไม่ติดเสลัก นะที่ หน้าข้างซ้ายซึ่งเป็นตาพปรนะเป็นตาของร10ก็ไม่ติดนะบางคนอาจจะไม่รับก็ได้นะมองในแง่ดี นะครับอีกประเด็นที่น่าสนใจคือวันมูฮัมหมัดนอมทาก็ยืนยันว่าจะเสนอก้าวไกลเพื่อไทยก็เสนอว่ายืนยันสนับสนุนเพื่อไทยนะ เพื่อไทยก็ยืนยันสนับสนุนก้าวไกล นะที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีสนับสนุนกันไปสนับสนุนกันมานะครับสุชาติตันเจริญก็ล่วงไปเลยหลังจากที่มดดำบอกให้ถอยหลังจากที่โดนทัวร์ลง นะพ่อโดนทัวร์ลงมดดำก็บอกให้พ่อถอยอย่าเป็นเด็ดขาดถ้าเป็นจะเกิดความวุ่นวายโน่นนี่นั่น นะซึ่งผมบอกไว้แล้วว่าวันนอเป็นประธานรัฐสภาเนี่ย ทำให้อะไรอะไรมันก็ง่ายขึ้น คำถามบางคนบอกโหง่ายขึ้นมันง่ายไงวะอ่านไม่ออกเลยมีแต่คนผมได้รับโทรศัพท์เต็มไปหมดเลย นะครับไม่เห็นยากเลย นะครับ ก็พี่ศรีสุวรรณจรรยาก็ไปร้องเอาผิดพรรคการเมืองอย่างน้อย3พรรคนะที่เกี่ยวข้องกับ3จังหวัดชายแดนภาคใต้ วันนอเขารู้ไหมก็รู้ นะครับ แล้วก็ปฏิเสธว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับการแบ่งแยกดินแดน ส่วนหุ้นส่วนจะเชื่อไม่เชื่อก็พิจารณาเอาเอง นะครับส่วนพรรคการเมืองที่ไปเกี่ยวข้องกับการลงประชามติในการแบ่งแยกดินแดนเขาก็ปฏิเสธเหมือนกันว่าไม่ได้เกี่ยวข้องไม่ได้ต้องการให้มีการแบ่งแยกเพื่อไทยก็บอกว่าไม่ต้องการให้มีการนิรโทษกรรมโน่นนี่นั่นก็หวานไป แต่สมศักดิ์เจียมธีระสกุล นะด้อมส้มตัวพ่อกลุ่มขบวนการล้มเจ้า นะก็ออกมาบอกว่าเพื่อไอ้ก้าวไกลเนี่ยโง่ โง่ที่ไปยอมเพื่อไทย รู้จักไอ้พวกคนแก่พวกนี้น้อยไป นะ สรุปก็คือก้าวไกล อดที่จะได้เป็น ประมุข ในสภาทั้งที่ ชนะการเลือกตั้งมาเป็นอันดับหนึ่ง <laughs> นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น คำถามต่อไป ที่มันจะเกิดขึ้นก็คือว่าแล้วตกลงการเมืองจะเป็นยังไงต่อไปเนี่ย นะถ้าโหวตไปตามปกติอ้าวก็โหวตพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีโหวตรอบแรกก็ผ่านไปเลยวันที่10กรกฎาคม แต่ถ้า ตรงข้ามมาล่ะ มีการมาโหวต มีการบิวโจมตีสวลากไส้สวออกมาโจมตีเล่นงานสว เอาผิดสวบุกบ้านพ่อบุกบ้านแม่บุกบ้านลูกแฉสวขึ้นมาเอาม็อบไปล้อมสภาผู้แทนราษฎรขึ้นมา นั่นก็เกิดความวุ่นวายสุดท้ายก็พาหนี ข้ามน้ำเจ้าพระยาทั้งสสทั้งสวฝั่งรัฐบาล สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเกิดการชุลมุนวุ่นวายเกิดขึ้น ตำรวจนะบชน.ก็มีการสั่งการให้มีการเตรียมพร้อม ประกาศบริเวณโดยรอบสภาผู้แทนราษฎรห้ามเป็นพื้นที่การชุมนุมตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่30กรกฎาคมพุทธศักราช 2566 ในรัศมี 50 กิโลเมตรและที่สำคัญมีการเตรียมคุกประกาศคุกเตรียมพร้อมรับผู้ชุมนุม บางคนถามเอาแบบนี้ยังไง เราจะเป็นยังไงต่อไปนะผมเรียนหุ้นส่วนนะ ถ้าพิธา เป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปม็อบที่จะออกมาเป็นม็อบเสื้อเหลืองฮะ ตายกันเป็นเบื่อ ไอ้พวกเอาประยุทธ์ แต่เอาเจ้าไม่เอาประยุทธ์ แต่เอาเจ้าเนี่ย นะฮะ ซึ่งแบ่งเป็นสองฝ่ายเนี่ย ก็จะออกมาบนถนนนะตอนเนี้ยพวกไม่เอาประยุทธ์แต่เอาเจ้าเนี่ยก็ประกาศแล้วเอ้ยฉันมาบนถนนแน่นอนฉันพร้อมถล่มล้างการปกครองโน่นเนี่ยสนั่นหวั่นไหว นะนั่นหมายความว่า ถ้าพิธาบริหารยังไงก็มีม็อบ ระยะแรกมันอาจจะไม่มีระยะหลังมีแน่ นะครับส่วนถ้าพิธาไม่บริหารมันก็จะมีม็อบเป็นสองระยะ ม็อบแรกก็คือวันที่10กรกฎาคมจะเป็นม็อบส้มมาก่อน ม็อบส้มก็จะแสดงความไม่พอใจที่ผมเรียน ถ้าพิธาได้เป็นก็แล้วไปแต่ถ้าไม่ได้เป็น ก็จะออกมาต่อต้านนะแล้วก็รอบไม่ได้รอบแรกอ้าวมารอบสอง รอบสองไม่ได้อีกอ้าวทีนี้ วันนอก็จะไปเสนอ เพื่อไทยเพื่อไทยก็จะเอาเศรษฐาเศรษฐารอบแรกไม่ได้ก็จะเอารอบสอง นั่นก็จะเกิดขึ้นนั่นคือสองกรณี มันจะเกิดขึ้นในเดือนกรกฎาและเดือนสิงหาคมก็จะเสนอทุกวันก็ได้จะเปิดประชุมสภาสองสภาทุกวันก็ได้ ในส่วนของสวตอนนี้เป็นยังไงบ้างก็มีสปปสไปยื่นหนังสือต่อพี่เอสมชายแสวงการ นะฮะซึ่งเป็นประธานกรรมาธิการของวุฒิสมาชิก รับหนังสือเรียกร้องให้สวอย่าไปโหวตที่พิธาไม่พอใจเรื่องของมาตรา112นะครับ ซึ่งก็เป็นดุลพินิจของสวที่จะดำเนินการ ถ้าสมมติ มีการจัดประชุมโหวตขึ้นมาในวันที่10กรกฎาคมม็อบก็มาตอนนี้จะเริ่มบิวเล่นงานสวไปสวมันเลวสวมันชั่วสวมันไม่ดีสวมันนู่นมันนี่ไม่มาสิจะประชาชนไม่เป็นประชาธิปไตยแล้วแต่ เกิดขึ้น สิ่งที่ตามมาก็คือจะเกิดความวุ่นวาย จริงๆแล้วสวในฝั่งสวเนี่ยง่ายมากเลยสวก็เพียงแต่ไม่มาประชุม นะแล้วก็ส่งคนไป นับองค์ประชุม ถ้าไม่ครบองค์ประชุมก็ไม่สามารถโหวตได้รอบแรกโหวตไม่ได้เอารอบสองก็ใช้หลักการเดียวกันสวก็ไม่ต้องหนีไปไหนไม่ต้องข้ามน้ำข้ามทะเลสสก็ไม่ต้องข้ามน้ำข้ามทะเลหนีกันฝั่งรัฐบาลไม่ต้องข้ามน้ำทะเลข้ามทะเลหนี ไม่ต้องอาศัยกองทัพบกกองทัพเรือกองทัพอากาศมาเดือดร้อนความวุ่นวายก็ไม่เกิดขึ้น เพราะอะไรเพราะสวเข้าไปไม่ได้ไง มันเข้าไปไม่ได้มันวุ่นวายไงม็อบมาข่มขู่สวไงไม่เป็นประชาธิปไตยไงสวก็รับไม่ได้ก็นอนอยู่บ้านนอนดูม็อบไง นะนั่นก็สวก็ทำได้ ถ้าทำรอบที่1ทำได้รอบที่2ทำได้รอบที่3มาในส่วนของเพื่อไทยก็ทำได้ ก็แค่นั้นเอง จะไปหนีทำไมก็ไม่ต้องหนีก็ไม่ต้องไป นะซึ่งฝ่ายเขาก็จะทำไงก็จะไปสอบจริยธรรมสส สอบจริยธรรมสวที่ไม่ยอมมานะก็ไม่เห็นยากเลยก็สอบไปก็ยื่นไปสวก็อ้างดิบอกว่าเอาม็อบมาจัดมาข่มขู่มาเล่นงานมาทำร้ายไม่เป็นประชาธิปไตยแถมไม่มีการดำเนินคดีสวก็มองถึงเสถียรภาพของตนเองนะครับเรื่องนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องของจริยธรรมเป็นเรื่องของการกระทำของคนที่เกี่ยวข้องกับนักการเมืองและพรรคการเมืองที่ใช้ในการข่มขู่สวไม่เป็นเอกภาพในการโหวต เรื่องของ นายกรัฐมนตรีแค่นั้นนะสวก็ทำได้ ง่ายๆเลย ถ้ายิ่งเกิดความรุนแรงม็อบมาล้อมซ้ายล้อมขวาสวก็ไม่ไป เพราะอะไร อ้าวก็เพราะว่ามาขู่ฉันนะฉันก็ไม่ไปยังจะหนีข้ามน้ำข้ามทะเลเพื่ออะไร นะครับอ้าวไม่ขู่ละขนม็อบออกละ นะฮะ ก็เปิดให้ไปก็ไปประชุมสวก็โหวตสิหรือไม่โหวตสินะฮะจะเอาหรือไม่เอาอ่ะถ้าเสียงข้างมากไม่ถึง นะฮะไม่ครบองค์ประชุมก็ล่มไป นะถ้าครบองค์ประชุมนะฮะแล้วปรากฏว่าไม่แสดงความคิดเห็นไม่แสดงความคิดเห็นก็จบ นะฮะก็จบหมายความว่าไง ก็เสียงไม่ถึง376พอไม่ถึง376ก็กลับบ้านไง นะฮะก็โหวตใหม่ก็เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆๆๆๆๆบางคนก็ถามว่าเอ้า แล้วแบบนี้มันจะเป็นยังไงต่อไปโหวตไม่ได้เพื่อไทยก็โหวตไม่ได้ก้าวไกลก็โหวตไม่ได้ สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือประเทศจะไปยังไงอ่ะ พลเอกประยุทธ์จะบริหารยังไงอ่ะ พลเอกประยุทธ์ก็อยู่ต่อพลเอกประยุทธ์เดินเกมคือ wait and see ดูไปเรื่อยๆๆๆนะฮะ สร้างความสัมพันธ์กับสหรัฐอเมริกาพาครูสอนภาษาอังกฤษไปเที่ยวทำเนียบรัฐบาลนะฮะไปเปิดงานในห้างสรรพสินค้าว่างงานตอนนี้ว่างงาน <laughs> นะพลเอกประยุทธ์ก็ว่างงาน นะงานไม่ค่อยมีก็สร้างเซ็นเอกสารเก็บข้าวเก็บของ นะไอ้พวกที่มาใช่ครับพี่ดีครับนายถูกกับผมเริ่มทยอยหายหัวไปเรื่อยละ นะฮะเพราะอะไร คิดว่าการเมืองนั้นเปลี่ยนขั้ว ดีก็ได้พิสูจน์คน ตอนนี้มันจะเป็นยังไงต่อไปนะฮะตอนนี้มันจะเป็นยังไงก็คือสิ่งที่จะเกิดขึ้น คำถามคือพลเอกประยุทธ์จะบริหารอย่างไงยิ่งยากไม่ยากเลยถ้าพลเอกประยุทธ์เข้าใจหลัก การเมืองจะเป็นแบบเนี้ย ถ้าโหวตให้เขาเป็นก็ได้เป็นก็เดี๋ยวม็อบฝั่งเสื้อเหลืองออกมาฝั่งเสื้อเหลืองก็เจ็บก็ตายไม่มีอะไรมากหรอกแต่ พอถ้าพิธาไม่ได้เป็นฝั่งเสื้อส้มมาก่อนหรือฝั่งเสื้อแดงมาเดี๋ยวส้มกับแดงก็จะมารวมกัน แต่ทั้งหมดทั้งหมู่ทั้งมวลเป็นคนไทยเหมือนกัน นะครับเขาก็จะใช้ social sanction ในการต่อต้านทางสังคมไล่ล่าข่มขู่กดดันทำร้าย ซึ่งเคยเกิดขึ้นมาแล้วในปี 2552 ปี 2563 นะเมษาจาจนพฤษภาทะเลเพลิง ปี 2562 นะฮะเป็นม็อบ3นิ้วปี 2563 ม็อบ3นิ้วก็เคยเกิดขึ้นมาก่อนทั้งนั้นแล้วก็ก่อวินาศกรรมกลางกรุงเทพมหานคร มันจะเกิดขึ้นตามดับตาม step ของมัน ทำไมต้นเหตุที่มันเป็นแบบนี้เพราะอะไร ผมก็เคยเรียนไว้แล้วอ่ะ อย่านำประเทศเข้าสู่การเลือกตั้งผมตั้งแต่บอกตั้งแรกแล้วอย่านำประเทศเข้าสู่การเลือกตั้ง และพลเอกประยุทธ์ไม่ควรมาเป็นนายกรัฐมนตรีตั้งแต่ต้นเลย ควรจะเป็นคนกลางมาแล้วก็นั่งเป็นประธานยุทธศาสตร์ชาติหรือคณะมนตรีความมั่นคงแห่งชาติ อย่าเอาตัวเองมาเข้าสู่ความขัดแย้ง นะฮะ ที่สำคัญก็คือว่า วีรบุรุษมันจะกลายเป็นทรราช มันก็ลากเข้าลากเข้าลากเข้า โอ้โชคดีนะก็มีกลุ่มนายอินผู้ปิดทองหลังพระเขาเห็นท่าไม่ดีเขาจึงแก้รัฐธรรมนูญ128 มาตรา รองรับสถานการณ์ต่างๆไว้เรียบร้อยแม้กระทั่งอำนาจการบริหารจัดการของพลเอกประยุทธ์ณปัจจุบัน ไม่ใช่อำนาจ รักษาการ เพราะเขายกเลิกคำว่ารักษาการไปตั้งแต่พุทธศักราชรัฐธรรมนูญพุทธศักราช 2550 เป็นต้นมานะครับคือรัฐธรรมนูญฉบับที่ 19 พอเข้าฉบับที่ 20 ยกเลิกคำรักษาการไม่มีคำรักษาการในรัฐธรรมนูญ จะทำหน้าที่ไปจนกว่ามีรัฐบาลใหม่และ หากมีการเลือกตั้ง จะต้องไปขอกกต.ในการโยกย้ายและงบประมาณ2กรณีเท่านั้นที่เหลือ การเลือกตั้งแล้วเสร็จไม่ต้องขอก็คือมีอำนาจเต็ม นี่คือหลัก ที่เกิดขึ้น นะครับ นี่คือหลักเอาเบื้องต้นแล้วแค่นี้แล้วกันเดี๋ยวไปเล่า <laughs> นะก็ถ้าเดินไปอย่างนี้การเมืองแบบนี้มันก็น่าจะไปได้ นะครับมันก็ไปเรื่อยๆนะส่วนกับพลเอกประยุทธ์รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จะพลิกเกมขึ้นมายังไงตอนนี้ถอยนะเพื่ออะไรเดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังนะถอยตอนนี้ก็กำลังจะ เตรียมพร้อมไม่ใช่กำลังจะเตรียมพร้อม รับมือกับม็อบแต่วิธีทำให้ม็อบมันดาวให้ม็อบมันเฟล ก็คือสวสส นะก็ไม่ต้องเข้าทำการประชุม นะเพราะจุดไคลแม็กซ์มันอยู่ที่ว่าครบองค์ประชุมไม่ครบองค์ประชุมประชุมได้หรือไม่ประชุมไม่ได้โหวตได้หรือไม่ได้ ก็หลุดออกมาจากความขัดแย้งพอหลุดออกมาจากความขัดแย้งปัญหาความรุนแรงก็จะไม่เกิดขึ้นนั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
เทิดทูนธงไทยด้วยลมหายใจสำนึกรักชาติเพื่อความเป็นไทยยืนหยัดสืบต่อไปตราบนานเท่านาน เพื่อให้คนไทยเป็นคนไทยทั้งจิตวิญญาณคืนสู่ความเป็นชาติพันธุ์ที่อยู่กันด้วยเอื้ออารี เชื่อมั่นศรัทธา รู้รักและสามัคคี อยู่อย่างจงรักภักดี ต่อสิ่งที่ควรเทิดทูนโดยการตอบแทน ด้วยการสำนึกรู้คุณ อภัยแบ่งปันเกื้อหนุน หยัดยืนเคียงข้างความดี ใต้ธงพื้นนี้คือที่เราถือกำเนิดจึงควรแก่การชูชาติสูงค่ายิ่งกว่าชีวิต จำให้ขึ้นใจความหมายของธงพื้นนี้คือสิ่งที่คนไทยมี และเป็นเจ้าของร่วมกัน เชื่อมั่นศรัทธา รู้รักและสามัคคี อยู่อย่างจงรักภักดี ต่อสิ่งที่ควรเทิดทูนโดยการตอบแทนด้วยการสำนึกรู้คุณ อภัยแบ่งปันเกื้อหนุน หยัดยืนเคียงข้างความดี ใต้ธงพื้นนี้คือที่เราถือกำเนิดจึงควรแก่การชูชาติสูงค่ายิ่งกว่าชีวิต จำให้ขึ้นใจความหมายของธงพื้นนี้คือสิ่งที่คน ไทยมี และเป็นเจ้าของ ร่วมกัน